ไงบ้างคะกับบรรยากาศงานวันนี้ที่เรามาร่วมงาน
ก็
ข้าวมาแล้วครับกับข้าว
กับข้าวมาแล้วครับกับข้าว
ครับผม ขอโทษ
บรรยากาศเขาถามว่าบรรยากาศวันนี้เป็นไงบ้างได้มาร่วมงาน
ก็เอ่อมีความสุขครับ แล้วก็มันเป็นเอ่อช่วงเวลาสักพักใหญ่ ๆ แล้วที่เราเพิ่งได้กลับมา ร้องเพลงสร้างความสุขให้แฟนๆแล้วโชคดีที่วันนี้มันเป็นวันวาเลนไทน์ด้วยแล้ว ทุกคนแฟนๆทุกคนก็เหมือนหอบความรักมาให้เราอะนะครับ แล้วเราก็ เต็มอิ่มไปด้วยความรักในวันนี้
ก็ตื่นเต้นเพราะว่าไม่ได้มาเจอบรรยากาศอย่างนี้นานมากแล้วก็ถ้านับจริงๆคือเราเจอแต่งานไลฟ์หรือว่างานแบบว่าพวกแบบในออนไลน์ต่างๆเนาะแต่ว่ามันแบบไม่ได้มีบรรยากาศแบบว่าหน้าเวทีสดๆเลยนี่ถือว่าแบบว่าเปิดมาครั้งแรกในรอบโควิดระลอกสองนี้เลยครับผมที่ได้มา อย่างนี้ก็ค่อนข้างจะดีใจ แล้วก็รู้สึกประหม่าประมาณนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
พอเห็นบนเวทีเมื่อกี้เลยเนาะ
เขิน
เขินครับ แล้วก็พูดไปเรื่อยเลยครับ เกินเวลาเขาอีกต่างหากนะครับผม เพราะว่าเราอยากอยู่บนเวทีนานๆนะครับ
<laughs>
มันคิดถึงเวที คิดถึงทุกคน คิดถึงบรรยากาศการร้องเพลง คิดถึง เสียงหัวเราะของแฟนๆเสียงกรี๊ดของแฟนๆอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยแบบแอบเลยเวลานิดนึงนะครับผม
นิดนึงนิดนึง
ไม่นิดอะผมว่าผมไปเรื่อยมากบนเวทีเมื่อกี้
ผมว่าประมาณสามชั่วโมงได้อยู่อะพี่เอาละ
เออไม่ถึงไม่ถึง เลยเวลาประมาณสิบห้านาทีอะไรอย่างเงี้ย
แล้วเป็นยังไงคะวันนี้ได้เห็นหน้าแฟนๆหลายๆคน
อะไร ดีใจ
ดีใจมีทั้งแบบโอ้แฟนใหม่แฟนเก่า
เนี่ย ใช่ถามแฟนๆดีใจไหมได้เจอกัน แหมดีใจดีใจเหมือนกันครับ
มีความสุข
เรื่องร้องอ่ะเรื่องร้องบ้างเป็นไงบ้างฝึกร้องฝึกซ้อมมายังไงบ้างกับเวทีนี้หลังจากที่แบบโควิดแล้วเราหายไปนานมาก
ฮะ
คือจริงๆเราก็ร้องเพลงตลอดเวลาอยู่แล้วครับผมก็ ก็ไม่ไม่ได้ทิ้งการร้องเพลงไปเนาะเพราะว่าจริงๆแล้วงานหลักๆของพวกเราก็คือการทำ performance อยู่ดีทำโชว์ดีแล้วก็คือทำทุกๆอย่างแหละในวงการบันเทิงเนาะทั้งเล่นละครทั้งร้องเพลงทำโชว์อะไรเงี้ยครับผมก็
ครับ
เลยไม่สามารถทิ้งวิชาได้ก็ต้องคอยฝึกอยู่ตลอดนะครับ
ใช่ แล้วก็เดี๋ยวคงเร็วๆนี้คงมีเพิ่มเติมเกี่ยวกับการทำเพลงมากขึ้นด้วยครับ หลายๆคนก็จะมีเพลงขึ้นมารวมถึงเราจะทำยู unit ที่ไม่เคยทำมาก่อน
ใช่ครับผม
แต่ยังไม่บอกว่าคืออะไรครับ
อย่างวันนี้ค่ะเห็นได้รับรางวัลกันด้วยแต่ละคนได้รับรางวัลอะไร
นี่พี่คิมก่อนเลย
เราได้ในฐานะของศิลปิน เอส พี ไฟว์ กลุ่มเอส
ครับผม
พี ไฟว์ นะครับ ก็ได้รับเป็นรางวัล
ไอเป็น idol group
ไอดอลกรุ๊ปครับผม แล้ว ก็
idol group
ผมเป็นอะไรคิงคิงอะไรนะ
King Doll
<laughs>
King Doll
ได้เป็นคิงดอก็คือเหมือนเอ่อไอดอลชายยอดนิยมนะครับผมประมาณนั้น
อ่า
ดีใจครับ
เฮ้ย
เป็นครั้งที่สองแล้วครับที่ได้มาครับผมว่าก็วันนี้ก็เขาบอกว่าทีมงานเปิดคะแนนหลังจากที่ประกาศผลแล้วบอกว่าชนะคอปเตอร์ไปเก้าคะแนนนะครับผมก็ เก้าคะแนนก็ถือว่าชนะนะครับ
อืม
เก้าคะแนน
ยอมยอมยอม
เก้าคะแนนก็ถือว่าชนะเข้าใจปะ
โอเคได้พี่ยอมยอม
เอ๊ะ
พูดถึง Gen Y บ้างค่ะ เป็นยังไงบ้างคะหลังจากจบไปแล้วคิดถึงไหม
ครับผม
ก็
คิดถึง
มันมันมันอยู่ในเสียมันอยู่ในสายเลือด
สายเลือด
ไปแล้วอะครับ แล้วก็ เราเราเรายังเรียกว่าคิดถึงไม่ได้เพราะว่าเราอยู่กับมันตลอดเวลาครับ เพราะว่าตอนนี้เรากำลังเตรียมเอ่ออยู่ในขั้นตอนของการทำซีซั่นสองกันนะครับผมแล้วก็
ใช่ครับ
กำลังใกล้จะได้ถ่ายแล้วครับ ประมาณสักเดือนห้าเดือนหกนี้ก็เริ่มถ่ายแล้วครับ เดี๋ยวก็คงจะเริ่มเวิร์กช็อปแล้วครับ
ใช่ครับ
ว่าเราดังไปถึงประเทศจีนแฟนๆของประเทศจีนสนับสนุนอย่างเต็มที่เลยเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ดีใจก็ คือเราก็เพิ่งได้เออ account ของเวยบอมาเล่นเหมือนกันแล้วก็แล้วก็เลยเข้าเราก็เข้ากับกับเข้าไปเล่นอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่เราไม่ได้
ใช่ใช่ใช่
active ทางเออเขาเรียกว่าอะไรแพลตฟอร์มทางประเทศจีนมานานเนาะแล้วก็ลองกลับเล่นดูก็ตกใจเหมือนกันโหอย่างพี่คิมเงี้ยมันจะมีวันนั้นนะผมกดเข้าไปสุ่มๆ random มันจะมีแบบเป็นชาร์ตของว่าแบบว่าผู้แบบว่าหนุ่มฮอตยอดนิยมอะไรอย่างเงี้ยดารายอดนิยมอะไรอย่างเงี้ยพี่คิมมาติดอันดับสิบในภูมิภาคเอเชียด้วยนี่ ผมผมติดอันดับสิบเอ็ดนะพี่
อ่ะไปด้วยกัน
สิบเอ็ดก็คือแพ้สิบอยู่ดีอ่ะ จบป่ะ
ครับ
ยังไงบ้างคะรู้สึกยังไงบ้าง
ฮะ
ตื่นเต้นเนาะดีใจ
ตอนที่ดูอ่ะตอนที่บอกมาผมตกใจโอ้ยคิดว่าคอปเตอร์จริงปะเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าผมไม่ได้เห็นไงคอปเตอร์ก็บอกเออของจริงๆอะไรอย่างเงี้ยก็แสดงว่าเจนมาเดอะซีรีส์ก็คงผลักดันให้เราไปแหละเราก็ไม่ได้หน้าตาหล่ออะไรขนาดนั้นแต่ว่าคงเป็นเพราะว่าซีรีส์เราที่ไปฉายที่นู่นแล้วก็ได้รับความนิยมเขาก็เลยเอ่อถูกจัดอันดับมานะครับ
ใช่ครับ
ก็ขอบคุณมากๆครับ
มากๆเหมือนกัน
อ่ะแล้วอย่างภาษาจีนคะเราได้เราได้หัดพูดบ้างหรือยัง
เอ้ยเราลืมมอง
ก็ ก็ก็มีการฝึกแบบว่าพื้นฐานเรื่อยๆอยู่ครับผมก็อย่างน้อยก็คือเอาให้แบบว่าเราสามารถสื่อสารทางโซเชียลกับคนจีนได้บ้างหรือว่าแบบว่าคำถามเบื้องต้นอะไรอย่างเงี้ยที่เราสามารถสื่อสารได้บ้างเพราะว่าเอาจริงๆแล้วเรื่องภาษาจีนเนี่ยคือเรื่องภาษามันเป็นเรื่องของแบบว่า มันคือบางคนอะถ้ามันยากก็คือยากจริงๆนะหรือว่าบางคนถ้าแบบว่ามันง่ายมากเลยก็คือแบบว่าเขาจะสามารถเรียนรู้ได้เร็วอะไรเงี้ยแต่ว่าอย่างเราสองคนก็ยังพยายามฝึกภาษาจีนเรื่อยๆก็แบบว่าพูดได้แบบอี้เตียนเตียนนิดหน่อยอะไรเงี้ยครับ
อ่ะย้อนกลับที่โปรเจกต์บ้างค่ะโปรเจกต์พิเศษที่แฟนๆทำให้เป็นยังไงบ้างคะได้ไปดูหรือยัง
โอ้มีมีหลายโปรเจกต์เลยเนาะมีหลายโปรเจกต์เลยแล้วก็
มีหลายโปรเจกต์เลย
จริงๆแล้วก็ ขอบคุณก่อนเลยอันดับแรกครับเรา เรารู้ว่าไอ้ทำอย่างเงี้ยมันมันใช้เงินค่อนข้างเยอะแล้วมันก็ มันเป็นการแสดงความรักที่เหมือนช่วยเราโปรโมทไปในตัวด้วยนะครับคือมันมีประโยชน์มากๆแล้วมันก็เรารู้สึกซึ้งใจแล้วก็ขอบคุณตรงนี้เลยกันก็ฝากตรงนี้ไว้เลยว่าขอบคุณแฟนๆมากๆที่โอ้ช่วยเราโปรโมทด้วยแล้วก็
ใช่ครับ
อะไรล่ะเออแสดงความรักเราด้วยเอารูปเราหล่อๆไปเอาอะไรๆไปขึ้นจอนู้นจอนี้จอนั้นรวมถึงโปรเจกต์หลายๆอย่างที่แบบทำให้บางไปเหล่าเหมาแล้วก็แบร์ทำแก้วนู่นนั่นนี่เยอะไปหมดเลยครับขอบคุณมากๆเลย
ใช่ ใช่ครับขอบคุณมากมีรถแห่ที่ขอนแก่นด้วยตอนผมไปขอนแก่น
เฮ้ยเอาเรื่อง
<laughs>
ค่ะ นอกจากนั้นก็ยังมี ad ใน ไอ จี อะไรอย่างนี้ด้วย
อ๋อใช่ แอดใน ไอจี
ใช่ แอด ไอจี
เขาทำทุกเพลงเลยนะรู้ป่ะ
ใช่ใช่เห็นอยู่
ทำเพลงเดี่ยวเพลงอะไรเต็มไปหมดเลย
คือของผมอะ ไอ จี ผมผมพยายามปัดไม่ค่อยเจอแต่ว่าเจอแบบว่าที่แฟนคลับนี่แหละ recap มาให้ดูกันอะไรเงี้ยก็เห็นแล้วครับก็ขอบคุณทุกคนจริงๆครับผมที่แบบว่าทุ่มเทให้พวกเราทั้งสองคนนะครับผมไม่ว่าจะเป็นโปรเจกต์เกี่ยวกับเรื่องใดหรือว่าโปรเจกต์เกี่ยวกับผลงานชิ้นไหนก็ตามแต่ก็ต้องขอบคุณจริงๆจากใจนะครับ
อ่ะอย่างล่าสุดไปขึ้นคอนเสิร์ตกับพี่ดา
อู้
เออเป็นยังไงบ้างคะประมาทใจ
ประหม่ามาก
ผมมันมั้งผมควรเป็นตัวคนพูดเรื่องเนี้ยคือคอปเตอร์เขาเก่งไงครับเขา
บ้าไม่ขนาด นั้น
born to ศิลปินอยู่แล้วแต่ผมเองผมรู้สึกว่ามันก็ยังไม่ได้เกรงนะเกรงว่ะพูดหรือไม่ได้พูดผิดเลย
<laughs> ยังยังยังไม่ได้เก่ง
เออยังไม่ได้เก่งขนาดนั้นก็ยังเกรงเกรงอยู่เอาสองอย่างมาผสมกันเฉยเลยก็
อ่า
เลยรู้สึกว่า มันเป็นความภาคภูมิใจในชีวิตละกันที่ได้ ร้องเพลงกับคนที่เรา ชื่นชอบเขามาตั้งแต่เด็กๆทุกครั้งที่ซ้อมดนตรีต้องมีเพลงเขาอะเอามาร้อง
ใช่ ใช่ใช่
มันก็เลยประทับใจเขินเกรงไปหมดเลย
ใช่ก็ต้องก็เชื่อว่าแบบว่าพี่ดาเป็นน่าจะเป็นไอดอลของแบบวัยรุ่นเนาะในยุคพวกเราแหละเนาะต้องเป็นเขาเรียกว่าเด็กเด็กยุคไหนเด็กยุคต้นยี่สิบ หรอ
ยี่สิบเป็นต้นไปปะ
ยี่สิบเป็นต้นไป
จริงๆแล้วอ่ะเพลงนี้มันอมตะมากเพราะฉะนั้นวัยไหนก็ได้แหละผมว่านะ
ใช่ ใช่ใช่
ทุกคนเนี้ย ก็น่าจะรู้จักพี่ดาหมดเลย
ใช่
โอเคสุดท้ายค่ะ เป็นภาพผลงานที่กำลังจะมีเรื่องที่จะกำลังจะ
โหปีนี้ต้องแบบว่าเป็นปีที่แบบว่าพวกเรา ค่อนข้างจะตื่นเต้นมากเพราะว่าปีนี้แค่คู่เราก็มีสามเรื่องแล้วเนาะปีนี้นะครับผมก็โปรเจกต์ที่ใกล้จะน่าจะได้ชมกันเร็วที่สุดนะครับผมก็ได้เป็นก็คือโปรเจกต์ Close Friend ใช่นะครับผมโปรเจกต์ Close Friend แล้วก็เรามีซีรีส์เรื่องใหม่ด้วยที่
จะได้เห็นลุคใหม่ๆ
เราจะ ได้ลุคใหม่ๆใช่
จะไม่ใช่อยู่ในวัยนักเรียนแล้ว จะมีบุคลิกที่เปลี่ยนไป
ใช่
แล้วก็ เป็นซีรีส์สนุกๆที่
ใช่
น่าสนใจอีกเรื่องหนึ่งครับ
ใช่ครับผมก็เป็น character บทบาทใหม่เลยของคิมมอนคอปเตอร์ก็ยังเล่นเป็นคู่กันเหมือนเดิมก็เดี๋ยวฝากให้ติดตามเพราะว่าเร็วๆนี้ก็จะเปิดกล้องแล้วเหมือนกัน
ใช่แล้วครับแล้วก็ซีซั่นสองก็ยัง
ใช่ Gen Y ซีซั่นสอง
ดำเนินการต่อไปก็ ปีนี้เป็นปีของเราจริงๆกับการทำงานเพราะงั้นเนี่ย
ใช่ครับ
ฝากติดตามด้วยแล้วรวมถึงเราจะมีเพลงใหม่กันด้วยนะครับรวมถึง
ใช่
มีเพลงคู่ด้วยเนาะที่รู้มาแล้วก็เพลงสาม
เพลงคู่ เพลงสามคน
เพลงสามคน
unit บี เค ซี
ใช่ครับผมแล้วก็ อีกหลายเพลงแล้วก็อีกหลายผลงานมากๆครับยังไงก็ฝากติดตามแล้วก็รอดูต่อไปเราจะตั้งใจทำผลงานให้ที่แฟนๆได้ประทับใจมีความสุขกันครับภูมิใจ
ครับผม
วาเลนไทน์ค่ะสุดท้ายฝากถึงแฟนๆหน่อยค่ะ
ก็ ในวาเลนไทน์นะครับผมก็ขอบคุณแฟนๆทุกคนนะครับผมที่คอยมอบความรักให้กับเราทั้งสองคนนะครับผมก็เราได้เห็นทุกๆความรักทุกๆสิ่งที่ทุกคนมอบให้จริงๆนะครับผมก็ขอบคุณนะครับผมไม่ว่าจะเป็นคนที่แบบอยู่กับพวกเรามานานแล้ว หรือว่าเพิ่งมารู้จักพวกเรานะครับผมก็ขอฝากแบบว่าไว้พวกเราไว้อยู่ในใจตลอดไปนะครับผมก็สัญญาว่าจะพัฒนาผลงานให้ดีที่สุดครับผมจะพัฒนาตัวเองให้เต็มที่ให้เหมาะสมกับที่ทุกคนมอบความรักให้กับเรานะครับ
เหมือนกันครับ
นิดนึงนิดนึงนิดนึง
ฮะ ก็ วันไทยปีนี้ ขอให้เรารักกันมากกว่าเดิมนะครับ
หมายถึงหมายถึงแฟนๆกับเรา
ใช่
อ๋อโอเค
ไม่บอกคุณหรอกคุณอ่ะเออาร์เออาร์ก็บอกแฟนคลับครับบอกแฟนคลับแฟนคลับครับบอกทุกคนเลย
ทำไมอ่ะ อินเสิร์ตเป็นอินซี